ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระอาจารย์มหาพนมพรธรรมวโรเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินทารกิจ ให้เป็นไปตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุสงฆ์รูปใด เห็นไม่สมควรจงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซจงให้สัทธสัญญาสาธุกาละขึ้นให้พร้อมกันเถิด
สา
สาธ
ธุสาธุ
ุ สา ธุ สาธุ
สาธุ โยมประเคนได้ทีนี้ ประเคนองค์คองก่อน องค์คองอยู่ไหนโยมแม่